หก โรคระบาดที่ต้องระวังในช่วงฤดูฝนนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือโรคหวัด โรคหวัดจริงๆแล้วอะค่ะเป็นได้ทุกฤดูนะคะ แต่ว่าช่วงที่จะระบาดมากก็คือช่วงฤดูฝนนั่นเองนะคะ โรคหวัดเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่งไวรัสเนี่ยมีหลายสายพันธุ์เนาะ หากเราเคยติดเชื้อไวรัสนี้แล้วนะคะ ถ้าเราติดเชื้อซ้ำเนี่ยก็จะไม่มีอาการเนาะ ดังนั้นแล้วในการเป็นหวัดทุกๆครั้งเนี่ยก็คือเราเปลี่ยนเชื้อไปเรื่อยๆนะคะ อาการของโรคหวัดนะคะ ก็จะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลใสๆนะคะ มีอาการไอ มีไข้เล็กน้อยนะคะ บางคนก็จะมีเสมหะแต่เป็นเสมหะสีขาวนะคะ การรักษาอาการหวัดนะคะ เราจะรักษากันตามอาการนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้กินยาฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ แต่หากว่าเลย สี่ วันแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ย เรามีโอกาสที่จะติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนได้นะคะ หากว่าเราติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ย เราก็ต้องทานยาปฏิชีวนะเพื่อรักษานะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือไข้หวัดใหญ่เนาะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะ คือไวรัสอินฟลูเอนซ่านะคะ ตัวไวรัสตัวนี้นะคะ จะทำให้เรามีอาการอ่อนเพลียนะคะ มีอาการปวดหัวไข้สูงนะคะ ปวดเมื่อยเนื้อตัวเนาะ แล้วก็เบื่ออาหารอ่อนเพลียได้นะคะ ในเด็กเล็กนะคะ ก็อาจจะมีอาการท้องร่วงร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะ สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนนะคะ การฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะ ตั้งแต่เด็ก หก เดือนขึ้นไปก็สามารถฉีดได้นะคะ แล้วในคนท้องก็สามารถฉีดได้ด้วยนะคะ โรคที่สามนะคะ ก็คือเยื่อบุตาอักเสบหรือว่าตาแดงนะคะ โรคนี้นะคะ เป็นจากเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนะคะ เกิดจากการที่เราสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ที่มีเชื้อนะคะ เข้าไปโดยการขยี้ตานะคะ จะทำให้มีเยื่อบุตาอักเสบได้นะคะ หากว่าเป็นจากเชื้อไวรัสเนี่ย เราก็สามารถใช้ยาหยอดตารักษาแบบเชื้อไวรัสได้นะคะ ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียเนี่ย เราก็ใช้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบหยอดได้นะคะ โดยที่อาการจะแตกต่างกันหากเป็นที่ไวรัสนะคะ เราจะมีอาการคันตาเนาะ อาจจะมีน้ำตาไหลนะคะ มีเคืองตา ตาขาวเป็นสีแดงนะคะแล้วก็จะมีเป็นขี้ตาสีขาวๆนะคะ ส่วนถ้าหากว่าติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ย เราจะมีขี้ตาเป็นสีเหลืองเขียวนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ควรจะต้องแยกก่อนนะคะ ว่าเราติดเชื้อจากอะไร เราจะได้รักษาได้ถูกนะคะ อย่างที่สี่นะคะ ก็คือโรคต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ ก็ติดเชื้อได้จากไวรัสแล้วก็แบคทีเรียเช่นกันนะคะ โดยเราจะต้องแยกอาการให้ออกก่อนนะคะ ว่าเป็นไวรัสหรือว่าแบคทีเรียนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทานยารักษาได้ถูกนะคะ เป็นไวรัสเนี่ยเราก็ไม่ได้มียารักษาเช่นกันนะคะ โดยที่อาการของต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บคอมากกลืนลำบากนะคะ มีต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณคอโตเนาะ บางคนเจ็บคอมากก็จะปวดร้าวไปถึงหูได้นะคะ มีกลิ่นปากแบบนี้นะคะ อย่างที่ห้านะคะ ก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะ ไข้เลือดออกเนี่ยเกิดเนื่องจากยุงเป็นพาหะนะคะ ว่ายุงไปกัดกับผู้ที่ติดเชื้อเดงกีนะคะ แล้วมากัดตัวเราก็อาจจะทำให้เราเป็นไข้เลือดออกได้นะคะ โดยที่ไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอาการอยู่สามระยะนะคะ ระยะแรกนะคะก็คือระยะไข้นะคะ จะมีอาการอยู่ สองถึงเจ็ด วันนะคะ ก็คือจะมีไข้เนี่ยสูงเกือบทั้งวันเลยนะคะ แล้วอาจจะมีจ้ำเลือดเนี่ยบริเวณผิวแขนหรือว่าขาได้นะคะ ระยะที่สองนะคะคือระยะช็อกนะ จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ อาการไข้จะเริ่มลดลงนะ มีอาการซึมนะคะ เบื่ออาหารปัสสาวะน้อยเนาะ เหงื่อออกมากนะคะ มือเท้าเย็นเนาะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือระยะฟื้นตัวนะ อาการก็จะเริ่มดีขึ้นปัสสาวะมากขึ้นนะคะ ผู้ป่วยสามารถทานอาหารได้มากขึ้นนะคะ มีความดันโลหิตที่สูงขึ้น แล้วก็ชีพจรเนี่ยก็จะเต้นแรงขึ้นแล้วก็ช้าลงนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือโรคฉี่หนูนะ ฉี่หนูเนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์นะ เช่นพวกหนูนะ สุนัขเนาะ หรือว่าม้านะคะ ก็ถ้าหากว่าเขาฉี่ลงไปเนาะ แล้วก็มีน้ำบริเวณนั้นขัง หากเราตีเหยียบย่ำนะคะ โดยที่เท้าเรามีแผลเนี่ย เราก็สามารถที่จะติดเชื้อเข้ามาที่แผลเราได้นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากมือที่ไปสัมผัสโดนนะ มาขยี้ตานะคะ แคะจมูกเนาะ หรือว่าเข้าปากเนี่ย ก็มีโอกาสติดเชื้อได้เช่นกันนะคะ โดยที่อาการนะคะ การของโรคฉี่หนูเนี่ย คล้ายๆกับโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็คือมีไข้สูง มีอาการอ่อนเพลียนะคะ คลื่นไส้อาเจียนท้องร่วง ดังนั้นแล้วนะคะ หากว่าเรามีอาการแบบนี้ บางคนไปซื้อยารักษาแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็แนะนำไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อตรวจว่าเราเป็นโรคอะไรกันแน่นะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ